ม่อนพูดอะไรหน่อย
ครับ
คดีนี้ยังไงบ้างครับ
นะฮะ
ในกรณีคดีนี้ครับ
ก็เบื้องต้นก็ ถูกกล่าวหาหลายข้อหานะครับผมเบื้องต้นได้ปฏิเสธไปนะครับก็จะต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปนะครับ
แล้วเรารู้สึกยังไงที่วันนี้ศาลอนุญาตให้ประกันตัว
ก็ผมก็ดีใจครับแล้วก็ที่ศาลยังให้โอกาสเราได้พิสูจน์นะครับผมนะครับ
แล้วหลังจากนี้เรายังจะดำเนินกิจกรรมอยู่เหมือนเดิมไหม
ยังเคลื่อนไหวต่อไปครับผมนะฮะยังเคลื่อนไหวกิจกรรมต่อไปแต่เราจะเน้นว่าให้มันเกิด ความสงบสันติไม่ให้ความรุนแรงเหมือนครั้งที่ผ่านมาครับผม
ก็คือไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์
ใช่ผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
อยากจะขอโทษอะไรพี่ตำรวจไหมครับ
ก็เบื้องต้นผมได้ขอโทษพี่ไปแล้วครับว่าเราไม่ได้มีเหตุไม่มี เหตุที่จะให้เกิดอย่างนี้เลยฮะนะครับ
แล้วก็พี่ทนาย
คือรายละเอียดเดี๋ยวก็ว่ากล่าวกันในศาลเนาะผิดถูกยังไงก็ดูตามข้อเท็จจริงเอาตอนนี้เราก็ขอประกันในชั้นสอบสวนถูกไหมประกันในชั้นสอบสวนก็มูลค่า วงเงินประกันคนละ120,000เนาะ แล้วก็ หลังจากนี้ไปก็ตามกระบวนการศาลเนาะแล้วก็เดี๋ยว ก็ข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ว่ากันตามนั้นเนาะครับผม
รู้สึกกังวลในเรื่องนี้ไหมครับ
กังวลเหรอครับ ไม่กังวลครับกังวลเรื่องไม่มีอะไรเรื่องกังวลความยุติธรรมก็คือการเอา ความจริงมาเปิดเผยถูกไหมผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูกแค่นั้นเองง่ายๆ ไม่ต้องกังวลอะไรครับ
แล้ว
ครับก็เดี๋ยวยังไง ขอความร่วมมือก็คือเดี๋ยวรีบแยกย้ายกันไปเนาะที่อื่นแล้วเดี๋ยวออกทางนี้เลยเนี่ย ตรงนี้
ที่ดูแลอาชีวะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ มีอะไรบ้างที่เหลือ น้องๆที่ มีอะไรไหม มีไอ้น้องเหลือน้องเอง4 คนอายุไม่ใช่ครับ
คือตอนนี้ผม
ไม่เป็นไร